ก็ดูเหมือนช่วงนี้เนี่ยเหล่าคนบันเทิงเจอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าอย่างหนักเลยนะฮะ อย่างนักแสดงสาวคนนี้ครับโบวี่ อัฐมาที่ต้องส่งกำลังใจรัวๆ เมื่อเธอได้โพสต์ภาพนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลครับด้วยใบหน้าซีดเซียว พร้อมกับเล่าอาการป่วยว่าสาเหตุที่ต้องมานอนโรงพยาบาลแบบนี้ เพราะว่าอาการปวดท้องโรคกระเพาะกำเริบ พร้อมกับประกาศถอนตัวจากละครด้วยนะฮะ ก็บอกว่าต้องขอโทษทางกองละคร My Queen จริงๆ ที่ต้องขอถอนตัวออกจากกองละคร ช่วงนี้เข้าโรงพยาบาลเพราะโรคกระเพาะหลายครั้งแล้ว จึงอยากจะรักษาตัวแบบจริงจัง ถ้าต้องเล่นบทบาทที่เครียดหรือว่าต้องโมโหมากๆ บางทีหลังเข้าซีนนะครับจะปวดท้องเพราะว่ากรดมันออกมา ด้านของเกรซ กาญจน์เกล้านะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจพร้อมข้อความว่าเข้าใจมากเลยพี่โบสู้ๆนะคะ
นอกจากนี้นะคะคุณโบวี่นั้นก็ยังโพสต์ภาพต้นไม้ที่โรงพยาบาลค่ะพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะซึ่งทีมข่าวนั้นติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของสาวโบวี่นะคะก็เผยว่าตอนนี้เนี่ยโบวี่ออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปถ่ายละครต่อแล้วค่ะโดยเข้าโรงพยาบาลมาสามวันแล้วนะคะหมอเนี่ยก็ฉีดยาเข้าเส้นเลือดแล้วคุณหมอเนี่ยก็ให้ทานยาให้ตรงเวลาเพราะไม่เช่นนั้นก็จะมีอาการปวดท้องขึ้นมาอีกค่ะส่วนที่พี่โบวี่นั้นประกาศถอนตัวจากละครเรื่อง My Queen นะคะตามที่โพสต์แจ้งใน ไอ จี ทางผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยก็เผยว่าได้ถอนตัวจากละครเรื่องนี้จริงและมีการขอโทษทีมงานแล้วเนื่องด้วยอาการป่วยจริงๆค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยที่ออกไปถ่ายละครเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เพราะว่ามันยังถ่ายค้างอยู่นั่นเอง
อีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องส่งกำลังใจให้ก็คือคุณนุกซี่อัญญพัฒน์ครับแฟนสาวของนักร้องเสียงดีคุณปูแบล็คเฮดที่เข้ารับการผ่าตัดมะเร็งเต้านมในช่วงเช้าวันนี้ โดยก่อนหน้านี้นะครับทางแฟนสาวของพี่ปูเนี่ยก็ได้โพสต์เล่าอาการว่าตรวจคลำเจอก้อนเมื่อสามเดือนที่แล้ว แต่ด้วยความชะล่าใจครับก็เลยปล่อยไป จากนั้นเนี่ยก้อนมันก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีน้ำปนเลือดไหลออกมาจากนม ก็เลยไปหาหมออาทิตย์ก่อนครับ ผลก็ออกมาตามคาดมะเร็งก็น่าจะระยะ สองถึงสาม ต้นๆครับ
ตอนทราบเนี่ยก็ตกใจนะคะแล้วก็ช็อกด้วยแต่ก็ตั้งสติค่ะด้านคุณปูแบล็คเฮดนะคะก็โพสต์ภาพคู่แฟนสาวที่กำลังอยู่บนเตียงผู้ป่วยก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดโดยเป็นข้อความบรรยายความรู้สึกว่าเราจะสู้ไปด้วยกันพร้อมฝากทุกคนมานะคะร่วมเป็นกำลังใจให้การผ่าตัดนั้นผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทีมข่าวก็ยังพยายามติดต่อไปหาพี่ปูนะคะซึ่งทางผู้จัดการเนี่ยก็เผยว่าตอนนี้ทางพี่ปูยังไม่ได้อัปเดตอาการของแฟนสาวก็ให้รอดูจากที่เจ้าตัวนั้นจะโพสต์แจ้งข่าวเองดีกว่าค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ